ผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะให้ชม กำไลนะครับกำไลหลวงพ่อรวย ปราสาททิโกวัดตะโกนะหรือพระมงคลสิทธาจารย์ กำไลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จะชมนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ให้ชมนะครับ ให้ชม ให้ชมด้านในครับ ครับผมเก็บสะสมไว้นะครับ พระมงคล เลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนเลื่อนสมณศักดิ์ครับพระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยนะครับพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ มีบาร์โค้ดด้วยนะครับผม ชมนะครับ กำไลของพ่อนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับผม ชมด้านหน้านะครับ นี่ครับผม กำไลนะครับ ครับขอ ฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับผม สวัสดีครับ